การจัดแต่งบ้านตามลักษณะฮวงจุ้ย เสริมโชคลาภ และเสริมสิริมงคลแก่ดวงชะตาของคนในบ้านนั้น ช่วยให้อยู่แล้ว รุ่งเรืองและร่ำรวย วันนี้ว่ากันว่าจะขอเสนอ สิบ ลักษณะบ้านที่อยู่แล้วรวย แต่ก่อนจะไปรับชมนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ หนึ่ง บ้านที่อยู่แล้วเฟื่องฟู เป็นบ้านที่มีลักษณะตอนลึกหรือเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถือว่าเป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดีมาก และเป็นบ้านแห่งความสิริมงคล ส่งเสริมผู้อยู่อาศัย คิดทำสิ่งใดก็ก้าวหน้า เฟื่องฟู มีแต่ความสุขและความอบอุ่น สอง ประตูบ้านที่เสริมโชคลาภ ประตูบ้านที่อยู่ทางซ้ายมือของตัวบ้าน ตามหลักฮวงจุ้ย เรียกว่าเป็นตำแหน่งมังกรเขียว ซึ่งเป็นลักษณะที่ดีมากของตำแหน่งประตูที่เปิดเข้าออกตลอดเวลา เพราะตำแหน่งที่ว่านี้ถ้าได้เคลื่อนไหว จะส่งเสริมให้บ้านมีโชคลาภเข้ามาอยู่เสมอ สาม ทางเดินเข้าบ้านที่เป็นพื้นราบต่อเนื่องเป็นปึกแผ่นเดียวกัน ทางเดินเข้าบ้านที่เป็นพื้นราบทำให้คนในบ้านมีความรักใคร่กลมเกลียวกันและอยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็น สี่ บันไดบ้านที่ดี บันไดที่ดีของบ้านต้องมีจำนวนขั้นบันไดเป็นเลขคี่ถึงจะเป็นมงคล ตำแหน่งของบันไดบ้านที่ดีควรจะชิดผนังด้านใดด้านหนึ่งของตัวบ้าน เพราะบันไดบ้านลักษณะดังกล่าวจะช่วยให้โชคลาภส่งผลให้คนในบ้านมีความมั่งคั่งและเจริญก้าวหน้าได้ดี ห้า ทิศของบ้านที่เป็นมงคล บ้านที่อยู่แล้วเป็นมงคลตามหลักฮวงจุ้ยคือบ้านที่หันหน้ารับทิศใต้ซึ่งเป็นที่ว่าง เพราะจะทำให้มีกระแสลมที่ดี พัดพาแต่พลังอันเป็นมงคลเข้าสู่บ้าน ส่งผลให้ผู้ที่อยู่อาศัยได้รับโชคลาภและอยู่อาศัยอย่างมีความสุข หก ลักษณะบ้านทำเงินทำเลทอง บ้านที่มีพื้นที่ที่ติดแม่น้ำ โดยที่ลักษณะของแม่น้ำนั้นโค้งโอบล้อมเข้าหาตัวบ้าน ถือได้ว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ดีมากๆ ผู้ที่อยู่อาศัยจะได้รับพลังที่ดี คอยเกื้อหนุนอยู่ตลอดเวลา ทำให้พบแต่ความสุขและความสำเร็จรวมไปถึงความร่ำรวยมั่งคั่ง เจ็ด บ้านที่อยู่แล้วมีแต่ความสมบูรณ์ ลักษณะบ้านที่อยู่อาศัยที่มีรูปทรงของด้านหลังกว้างกว่าด้านหน้า ตามหลักฮวงจุ้ยเรียกลักษณะนี้ว่ารูปทรงถุงทอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นลักษณะที่ดี ผู้ที่อยู่อาศัยในบ้านแบบนี้ จะได้รับโชคลาภและพลังที่คอยส่งเสริมอยู่ตลอดเวลา ทำให้มีความสุขความสมบูรณ์เกิดขึ้นภายในบ้าน แปด บ้านที่เขียวชอุ่มอยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง บ้านที่มีความเขียวชอุ่มจากต้นไม้ที่ร่มรื่นรอบๆบ้านนั้น ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีมากๆ เพราะตามหลักของฮวงจุ้ยนั้น ถือว่าต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ของความงอกงาม ความเจริญเติบโต ฉะนั้นบ้านที่เต็มไปด้วยต้นไม้จึงได้รับพลังที่ดี คอยส่งเสริมให้มีความรุ่งเรือง ความก้าวหน้าอยู่เสมอ เก้า สระน้ำมงคล สระน้ำหน้าบ้านตามหลักฮวงจุ้ยถือว่าเป็นมงคลกับบ้านมากๆ เพราะสายน้ำจะช่วยส่งเสริมความสมบูรณ์ ร่ำรวยให้กับบ้านของท่าน และยังช่วยให้คนในบ้านมีความสุขความร่มเย็นอีกด้วย สิบ ปลูกต้นสนในบ้านช่วยเพิ่มชื่อเสียง บ้านที่ปลูกต้นสนขนาบไว้ ทางด้านซ้ายและด้านขวาของหน้าบ้านจะช่วยเสริมให้บ้านเป็นมงคลยิ่งขึ้น เพราะต้นสนตามหลักของฮวงจุ้ยนั้นจะสามารถเรียกพลังที่ดีเข้าสู่บ้าน ส่งเสริมให้บ้านมีโชคลาภ มีความรัก ความอบอุ่น และยังเสริมดวงการงานของคนในบ้าน ให้มีความสำเร็จและมั่นคง พร้อมด้วยชื่อเสียงและเงินทอง
เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช่องว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ